ไม่รู้เรื่องรากฐานแห่งปฏิจจสมุปบาท ก็ยังไม่ใช่สาวกในศาสนานี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุรูปใดก็ตาม ยังไม่รู้ชัดซึ่งสมุทัย อัตถังคมะ อัสสาทะ อาทีนวะ และนิสรณะ แห่งผัสสายตนะทั้งหลาย6ประการตามความเป็นจริง ก็เป็นอันว่า พรหมจรรย์นี้อันภิกษุนั้นไม่ได้อยู่ประพฤติ เธออยู่ห่างไกลออกไปจากธรรมวินัยนี้ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้แล้ว ภิกษุรูปหนึ่งได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ยังไม่โล่งใจในกรณีนี้ เพราะว่าข้าพระองค์ยังไม่รู้ชัดซึ่งสมุทัย อัตถังคมะ อัสสาทะ อาทีนวะ และนิสรณะ แห่งผัสสายตนะทั้งหลาย6ประการตามความเป็นจริง ดูก่อนภิกษุ เธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร เธอย่อมตามเห็นซึ่งจักษุว่านั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเราดังนี้หรือ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ถูกแล้วภิกษุ ในกรณีนี้ การที่เธอตามเห็นซึ่งจักษุด้วยอาการอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเราดังนี้ จักเป็นอันเธอเห็นดีแล้วด้วยปัญญาโดยชอบตามความจริง นี้แลเป็นที่สุดแห่งทุกข์ ดูก่อนภิกษุ เธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร เธอย่อมตามเห็นซึ่งโสตะว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเราดังนี้หรือ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ถูกแล้วภิกษุ ในกรณีนี้ การที่เธอตามเห็นซึ่งโสตะ ด้วยอาการอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเราดังนี้ จักเป็นอันเธอเห็นดีแล้วด้วยปัญญาโดยชอบตามความจริง นี้แลเป็นที่สุดแห่งทุกข์ ดูก่อนภิกษุ เธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร เธอย่อมตามเห็นซึ่งฆานะว่านั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเราดังนี้หรือ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ถูกแล้วภิกษุ ในข้อนี้การที่เธอตามเห็นซึ่งฆานะด้วยอาการอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเราดังนี้ จักเป็นอันเธอเห็นดีแล้วด้วยปัญญาโดยชอบตามความจริง นี้แลเป็นที่สุดแห่งทุกข์ ดูก่อนภิกษุ เธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร เธอย่อมตามเห็นซึ่งชิวหาว่านั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเราดังนี้หรือ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ถูกแล้วภิกษุ ในข้อนี้การที่เธอตามเห็นซึ่งชิวหาด้วยอาการอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเราดังนี้ จะเป็นอันเธอเห็นดีแล้วด้วยปัญญาโดยชอบตามความจริง นี้แลเป็นที่สุดแห่งทุกข์ ดูก่อนภิกษุ เธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร เธอย่อมตามเห็นซึ่งกายะว่านั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเราดังนี้หรือ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ถูกแล้วภิกษุ ในข้อนี้การที่เธอตามเห็นซึ่งกายะด้วยอาการอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเราดังนี้ จักเป็นอันเธอเห็นดีแล้วด้วยปัญญาโดยชอบตามความจริง นี้แลเป็นที่สุดแห่งทุกข์ ดูก่อนภิกษุ เธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร เธอย่อมตามเห็นซึ่งมโนว่านั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเราดังนี้หรือ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ถูกแล้วภิกษุ ในข้อนี้การที่เธอตามเห็นซึ่งมโนด้วยอาการอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเราดังนี้ จะเป็นอันเธอเห็นดีแล้วด้วยปัญญาโดยชอบตามความจริง นี้แลเป็นที่สุดแห่งทุกข์